โอ้ ลูกสาวข่อยตื่นขึ้นมาเลย สบายดีเลย สวัสดีเด้อเนาะ ป้าลุงเบิดสุขสุคน ประตูเราเห็นย้อนยุคแหละ เขาสบายแล้วมาตีเอ้าเรา <laughs> ย้อนยุคอะ นาน นะตู้ <laughs> มือเคลียร์ เคลียร์ อย่ามันเคลียร์เขียดซ้ายแหละ เออ
รถปั้นมือตีอยากมันตีแท้หรอ ได้ออกกำลังกายว่ะ
เคลียร์ เคลียร์เขียดซ้ายแล้วเจนนี่นี่ เห็นว่าประตูตีเขาเห็นบ่ นาน ว้าย เขาปล่อยออกมาจากห้องให้ก็นก อังแงะแงะแงะมากะ ขี่ใช่ไหมอ้วนรถ <laughs> นี่ดิ เฮ้ย ว่า ม่วนบ่ ม่วนบ่ ไปคืนนี่ม่วนบ่ ม่วนบ่
ซาขี้ดินผู้ลูก ซาขี้ดินผู้ไป ซาเลิศ
เล่นรถยังบ่ได้อาบน้ำนะ
ซาเลิศ
<laughs> ตี เจ้าเห็นบ่ ตีเข่าซอยประตูบ่ ผู้ซอย ผู้ซอยยังบ่ตื่น ผู้ซอย อันนี้แม่นอันนี้ ผู้ป่วนอันนี้ ผู้ป่วนตัวนี้ ผู้ป่วนตัวนี้ ผู้ซอยยังบ่ตื่น นะ เบิ่งนี่เพิ่นนะ ข้างใน เห็นบ่ลูก ประตูอันย้อนยุค เห็นบ่ ประตูย้อนยุคเลยนี่ บ่ใกล้ได้ย่องแล้วได้เนาะนะ
ไปเลยไปล้างก้น
แล้วแล้วบ่ แล้วบ่ ไปอาบน้ำบ่ ฮะ คือเดี๋ยวไปอาบน้ำเนาะ เราก็แทบใกล้สิเป็นแล้ว
ตามพวงไข่เลย
ไปไป ย่างไปไป ไปหาอาบน้ำไป เฮาไป เสมาหน่อยนี่กะ เพื่อนเจ้านี่เนาะ ไปลูกไป ไป แม่ไปปิดไฟหม้อก่อน ไฟไหม้หม้ออยู่เลยนี่
เฮ็ดหยัง
หนึ่งหมากอันนั้น แล้วก็กับซุปเห็ดนะ
ล้างก้น ล้างก้น
กินล้างแล้วนะ
ล้างก้น ล้างก้น
โชดอยู่บ่ได้นักจังนี่ว่าเกินเอ้ย
คักบ่ลูก คักบ่ เอาว่าเสียม
ขนม
เอาว่าเสียมลูก
อันนั้นเพิ่นออกใจ
เอาว่าเสียม เอาบ่
เออ
เอาเสียมคุยเขียดชายบ่ หมาขี้ดื้อนี่เนาะลูกเนาะ หมาขี้ดื้อนี่ ไป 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 ไปอาบน้ำปะ อาบน้ำปะ ไปลูกไป ไป ไป อาบน้ำปะ อาบน้ำเดี๋ยวเจ้าบ่ได้มาเล่นแล้วปะนี่ เชฟมาหน่อยนี้ <laughs> นี่เชียงเนาะเจน ตีมาหน่อยแล้วมันนี่เด้อ ไป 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 แม่บิดไพ่หมอ ไป จะน้อยหมอไพ่ใหม่ได้นี่ เอ้ย รถนี่ขี้ตมนะ รถขี้ตมลายนะ มาพี่ บ่ได้ไปทางนั้น มาทางนี้ เอาเจ้าสิไปใช่นะ บ่ไป บ่ไป พ่อเขาอาบน้ำพู้น พ่อบ่ได้ไป พ่อยังบ่ได้ไป พ่อไปอาบน้ำ เอา โอ้ ให้เฮาอะไร ไป ไป พ่อยังบ่ได้ไปลูก ฮู้ จอมยุทธมึงเอ้ย เกือบเอ้ย เกือบเอ้ย ไป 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 ย่างไป ย่างจะไป ย่างจะไป <laughs> บอก อย่าดุนะเจนนี่ ไป มา หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ ตีคนก่อนนะ มานี่ มานี่ ไป ไปอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำไป มักอาบน้ำหน่อยไป มักเล่นน้ำไป สิพาไปอาบน้ำไป มาถอดเสื้อมา ปวน โอ้ หลังจากอาบน้ำอาบในแล้วก็พอ ไปรถ บ่ได้ตามนำ ไปรถ หมากัดเด้อ <laughs> เบิ่ง ปล่อยเบิ่ง สิลองปล่อยเบิ่งว่ามันสิไปฮอดไส หมากัด หมากัด มาแม่ มาแม่ มาแล้วแม่ อุ้ย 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 งัวมาได้ เอา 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 มาแล้วแม่ เปรตมาแล้ว ผีเปรตมาแล้ว มาแล้วแม่ ผีเปรตลิ้นยาวมาแล้ว ต้องบริยานเนาะคนเฮาเย็นมาเองมันก็บ่มา แน่เบิ่งว่ามันสิมาฮอดไสมันก็ไปอะเลย ฮาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มันคือบ่ย่านเจน บ่ได้คือย่านหยังจักดีบ่นี่บ่ ไผน่ะนอนอยู่น่ะนะ <laughs> ไปบ้ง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  ไผนอนอยู่นะไผนอนอยู่นะ เอาไป ฮู้ โตก็สุดยอดอะดีได้จอมยุทธนี่ก็ เมื่อยน้ำโตเด้ อยู่ในก็ลื้อขนมลื้ออยู่ช่าง มาพี่มาพี่ย่างมาครบนะ โอ้ดอกไม้แม่โตนี่ หลายแล้วบัดนี้ หลายแล้วหลายแล้วนี่นะดอกไม้น้อยแล้ว ดอกไม้น้อยแม่เจ้านี่ ได้หลายเลยได้ ไผนอนอยู่นะ ไผนอนอยู่นะ ไผนอนอยู่นะลูก ฮะ บริยานจากนี่เนาะ กะว่าใช้มันย่างมาเองนะ บอกมา โหน
ไปพูดไปพูด ไปพูด ไปพูดทางพูด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บริษัท ไปเติมเงินในประตูบ่ เมื่อยน้ำข้นเด้ มาพี่ สิดแล้ววันสิดแล้ววัน สิดแล้ววัน
บ่บ่บ่
ห้องก่อน
ข้างข้าง
ห้องก่อนห้องก่อน
แน่
หานั่ง <laughs> นั่งช่องเบิ่ง นั่งช่องเบิ่งเพื่อนนั้น <laughs> อยู่ในเขาก็ห้องกูกวกกวกอยู่ มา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 บอกทางนะ อู้โตกะอย่าดื้อหลายกลัวลูกเอ้ย เห็นว่าจอมป่วนกับป่วนโพด ป่วนโพดป่วนโพ <laughs> ป่วนเกิน น้ำแข็งเขายังหลายอยู่หรอวะ ใบน้ำแข็งเขายังหลายอยู่บ่ โอเค จะได้บอกเพิ่นว่าบอง มันมี อุ้ยเมื่อกี้นี่เห็ดแล่น จอมปวนจอมขี้ดื้อปลาลง เมื่อยน้ำ เมื่อยน้ำโคนนี่ เมื่อยน้ำโคนขี้ดื้อนี่ ดื้อกระดกกระเดี้ย เปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งกับบ่อยู่ ปิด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 ฝาปิดฝา ปิดปิด ปิดฝา ปิดฝาไว้ เอาจับก็ได้เนาะ ปิดฝาจับดี คนอีสานขี้ดื้อกระดอกกระเดะ ใช่มาหน่อยเด้มาหน่อยฮะ ใช่มาหน่อยฮะเด้ ใช่มาหน่อย อย่าไปร้ายทางเขาบ่ให้ไปนะ <laughs> สั่งนะ สั่งคนนะ สั่งคนนะ ไปเอา นั่งเช้าเมื่อยบ่วันนี้นะเช้าเมื่อยบ่ บ่ นั่งเช้าเมื่อยบ่นี่นะ นั่งเช้าเมื่อยบ่นี่นะ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ไปดื้อนะ รถไฟมานะรถไฟมา อุ้ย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  นั่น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  เห็นไหมเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยตีจักบาทใช่บ่นี่หือ มือนี่มือน้อยๆมันขี้ดื้อมือน้อยๆมันขี้ดื้อนี่ มือน้อยๆมันขี้ดื้อนี่ โผดโผดโผด โอ้ย จอมป่วน บวนทั้งบ้าน ใช่มันอยู่ทางใดดอกมันอยู่ทางใด ใช่มันอยู่ใช่อุ้ยอุ้ยเสียงรถไฟมานะเอ้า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  นั่นนั่นนั่น อิงกันยังนี่ลุกขึ้น ลุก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  มาเอาไว้เอาที่นี่ไปเนี่ยเอาไปเอาไปเอาไปเอาที่นี่ไปนะเอาที่นี่ไปนะ เอาไปเอาไปเอาไปเบาเบาเบา ค่อยเบาค่อยเบา เอาไปรถเอาไปรถเอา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 รถรถรถโอ้ ไปไปไป เอาไปเลยเอาไปเลยเอาคนจีดื้อนี่ เอาไปเรื่องนี้เอาไปเรื่องเชิญนะ ไปเปล่า เอาไปรถเอาไปรถ เอาไปรถรถไถเอาไป รถไถรถไถเอาไปรถ เอาไปไปจับไปจับไปจับไป มา คนจีดื้อ อ้าวรถจักรเพนะรถจักรเพนะเอ้า นี่ยังวะ เอาเอาเอามึงเนี่ยรถมาเลยฮะ เอาไปแน่เอาไปแน่เอาเอาคนจีดื้อนะ เอาเจนนี่ไปนะ อย่า แตนตอดทันเด้เนาะ จักบาทบ่ เอาจักบาทใช่บ่ขึ้นเด้ ขึ้นเด้ บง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  เห็นบ่ <laughs> มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว เอาเจนนี่ไปนั่นแน่ ดึงต้นไม้นะดึงเข้าไปต้นไม้นะ กกดอกอัญชัน มันขึ้นมา ใช่หรอก อย่าเหตุมัน อุ้ยอุ้ยมาเร็วเร็วเร็วอ๋อแขกมาเร็วแขกมาเร็ว แขกมาเร็วแขกมาจับเร็ว จับเจนนี่จับเจนนี่ เจนเจนเจน มาจับเจนไปนะจับเจนไปนะ ดึงมายังเดี๋ยวเบิ้ง เจ้ากี่ดื้อ กี่ดื้อ ลิ้นนะเอ้ยกอกใจหัวเด้ เมื่อย ปลาลงเลยเมื่อยเลย เอาที่นี่นะเมื่อย ฮะน่ะน่ะ ความคิดดื้ออันพูนนั่งหน้าละพูนพูน เฮ็ดยังนะเอ้า เอ้าเอ้า สาปวนนี่ แน่ยังเดี๋ยวนี้ เมีย มาเด้อบงเด้อบงเด้อ อุ้ยยักยักยัก <laughs> บริยักบริเอียงน้ำจักดิ มาเอาอย่างเบิ่งชม โอ้มาหังนกกันนี่ ขึ้นเอารถ ขึ้นเอารถ ขึ้นเอาเองรถ ขึ้นเอาเองรถ ขึ้นเอาเองไม่อ้วนไปสอแล้ว บ่ไปทางหนทางนะไปเห็นยัง ตาดีแท้ ฮะ ไปไปไปเขาในเฮือนไป ไม่ไหวแล้วไป ไปนอนไปไปนอนไป ไม่อ้วนไม่ไหวแล้ว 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 ไปเข้าไป ไป ไปโอเคสนะป้าลุงเอ้ยคลิปนี้อุ้ย ซนเด้อซนเด้อ ไม่อ้วนสิบ่สอแล้วไม่อ้วนสิให้คนเจ็บโตก่อน ไม่อ้วนสิปล่อยตามสบายใจ อย่าเล่นกับถุงยางนะมากเล่นขนาดกับถุงยางนี่ ระวังหัว ก็โอเคสำหรับปลาลุงคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะไปละ สบายดีและสวัสดีพัชคุทุกคน เบิ่งความคิดดู ไม่อยากสิว่า ไปนอนไปนอนไปเอไป กินแม่มไปกินแม่มเอไปลูกไป กินแม่มเอไป ยอด ชมป่วนไปป่วนไป ตั้งชื่อให้ไหมเด้อบ่ชื่อเด้อเจนนี่เด้อ สิชื่อนางป่วนเด้อบัดนี้เด้อ เอาบ่ชื่อใหม่ชื่อป่วนบ่ อย่าพี่ช้าง นางป่วน ป่วน